เออเออลืม <laughs> ลืมครับผม ผมลืมไปแล้วตัวนี้ Starmon เป็นเกมที่ดี แต่ลืมไปจนน้องแบงค์พาวินน้องแบงค์อะไรนะ น้องแบงค์น้องแบงค์เนี่ยผมกดติดตามน้องเขาด้วย น้องแบงค์น้องแบงค์พาลินผมจนมาบอกว่ามีเหรียญขายแล้วเออเพิ่งเห็นเมื่อกี้ <laughs> เสียดาย ระหว่างนั้นก็ทำคลิปนี้อยู่เนี่ย อัปโหลดอยู่เลยนะ อ่า ก็อ่ะมาถือว่าทำคลิปสอนการซื้อเหรียญสำหรับใครที่สนใจโปเกมอนเด็กๆนะกลัวกลัวเด็กๆน้องๆน้อยๆ แล้วอยากจะเข้ามาซื้อเก็บไว้นะครับ ไม่ถึงกับเด็กมากนะ อาจจะวัยรุ่นแล้วกัน <laughs> ว่ากลัวจะ scam กลัวจะซื้อเหรียญปลอม มาดูวิธีการซื้อเหรียญดีกว่านะครับ แต่ผมเนี่ยตอนเนี้ยบอกเลยสภาพสภาพคล่องผมนี่ short มาก short ถึงที่สุด เพราะผมไปเก็บไว้หลายตัว แล้วเพราะเดี๋ยวมันก็มีการซื้อขายหลายหลายอย่างเกิดขึ้นในช่วงนี้ ผมก็เลยไปกองกองเหรียญอยู่ตรงอื่น จริง ๆ น่าจะขายขาย ก็ไอ้ plantvdundead ผมก็กองเหรียญอยู่ เพราะมีข่าวที่ว่าเขาจะให้เราซื้อตัวต้นไม้ใช่ไหมเก็บไว้ใช่ไหมนะครับเป็น NFT เพื่อจะได้ตังค์แลกตังค์ออกมา ผมก็ไม่ได้ถอนออกมาเลยนะ ผมก็ใส่เต็มเลย ต้นไม้ฟาร์มไปแล้วแต่ผมก็ไม่ถอนออกมาสักบาทหนึ่งตอนนี้ได้ประมาณเกือบ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เหรียญต่อ user แล้วมั้งประมาณนั้นนะครับ เก็บไว้ จริง ๆ ตั้งใจว่าถ้าได้รายได้ตรงนั้นนะเขาถอนมาก็มามาซื้อตัวนี้แหละ ตั้งใจแบบนั้นเลยจริงๆนะ จนเขามีข่าวเมื่อคืน <laughs> เมื่อคืนวานไหมแบบว่าหักปากกาเซียนเลยนะครับอ่ะมาดูวิธีการซื้อเหรียญของ Starmon สาม ดี ตัวนี้ที่เกมตัวนี้น่าเล่นมากนะครับ เพราะผมดูแล้วมัน มันเป็นสไตล์ผมอะนะครับโปเกมอนที่ผมชอบนะครับ ก็เราเคยเดินจับโปเกมอนโกกันตอนนู้นนะ พาลูกเดินจับโปเกมอนโกกันอ่ะมาดูวิธีการนะครับ ก็อีกอย่างมันดีตรงที่มันมีในนี้แล้วก็ซื้อง่ายแล้วนะครับ ก็คือคุณพิมพ์คำว่า SMON ลงไปได้เลย ถ้าใครซื้อวันแรกก็น่าจะปัญหาอยู่ แต่ตอนนี้มีแล้ว แต่ถ้ากลัวว่ามันน่าจะทำโลโก้มาเลียนแบบหรือเปล่าเนี่ยฮะมันใช่หรือเปล่าอ่ามาดูตรงนี้ก็ได้ Coin Market Cap อ่าแล้วก็เข้าอีกอันหนึ่ง CoinGecko อ่ะจะผมพิมพ์ไม่ค่อยถูกหรอก CoinGecko เนี่ย แล้วก็ SMON นี่เห็นไหมโลโก้เดียวกันนะ CoinMarketCap เมื่อกี้ผมเข้าไม่ได้ มันมีปัญหาหรือเปล่าเฮ้ยไอ้ CoinGecko มันเข้าไม่ได้ ไม่รู้ว่าผมเข้าไม่ได้ ไม่รู้ว่ามันมีปัญหาไหมนะครับ เนี่ยผมก็เข้าตอนแรกแหละก็จะเข้ามาเอาเหรียญ SMON เนี่ย แต่มันเข้าไม่ได้อ่ะก็ถือว่า Coin CoinMarketCap อย่างเดียวก็ได้นะครับ ก็มาเอา address ตรงนี้นะครับ address address ใครอยากจะ add เหรียญก็เก็บแบบนี้ก็ได้ นี่ แล้วก็กดตรงนี้นะ เหมือนกัน CoinGecko CoinMarketCap ทำได้นะครับ ก็ได้เหรียญแบบนี้มาอ่าโทษก็ได้เหรียญแบบนี้มา นี่ แล้วก็เอา address ที่ก๊อปเมื่อกี้นะครับ ไปวางในนี้ก็ได้ แล้วก็วางลงไปครับ อ่า เห็นไหมจะเหลือแค่ตัวเดียวจากที่ถ้าคุณซื้ออันเนี้ย SMON นี่กรณีที่คุณไปซื้อเหรียญอื่นด้วยนะ มันจะมีเหรียญปลอมมาเยอะมากนะครับ ถ้าช่วงวันแรกที่ระบบยังไม่ลองเอาเหรียญเข้ามาโลโก้เหรียญยังไม่เข้านะครับ คุณจะเจอเหรียญปลอมเยอะมาก แต่พอสองสามวันเนี่ยนี่แค่สองวันเองนะ มันก็จะมีไอ้นี้เข้ามาแล้ว รู้สึกไอ้ภูคอยเนี่ยติดตามเหรียญนี้ด้วยแหละมั้งเร็วดีนะครับ ปกติจะเจอเหรียญปลอมเยอะนะครับ อ่ะกดเข้าไปแล้วก็กด มันก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า นี่คือเหรียญจริง ๆ คุณจะซื้อตรงนี้เลยก็ได้ หรือคุณจะไปซื้อใน PancakeSwap ก็ได้นะครับ หรือคุณจะไปซื้อ PancakeSwap ก็ได้ ก็กดตรงนี้ แล้วก็จะวางเหรียญไม่เจอตรงนี้นะครับ ต้องกดตรงนี้ รอแป๊บ เนี่ยบางบางครั้งมันก็เจอบางครั้งก็ไม่เจอ ไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน <laughs> อ่ะลองอีกทีหนึ่งบางคนถนัด PancakeSwap ไง อ่ะแต่ถ้าไม่เจอทำไงก็ไปซื้อตรงนู้นครับ มันไม่ขึ้นอ่ะบางครั้งบางครั้งก็ไม่ขึ้นนะครับ บางครั้งไม่ขึ้นจริงๆนะ ก็กดตรงนี้ครับ กดเทรด แล้วก็เนี่ยเป็นเหรียญแบบนี้เลยครับ คุณก็กดจากซื้อสินอะไรที่มีคุณมีนะ เช่นคุณ U ยู เอส ดี ที ก็กดกดซื้อเท่าไหร่ ใส่เลขลงไป ใส่เท่าไหร่ก็กด แล้วก็ swap มันก็จ่ายค่าแก๊สตรงนี้ มันจะเด้งก็จ่ายค่าแก๊สตรงนี้ก็จ่าย เสร็จแค่นั้นเองครับ เรียบร้อยประมาณนั้นนะสำหรับใครที่ต้องการจะซื้อเหรียญตัวของ SMON Starmon ที่เป็นเกม สาม ดี ที่น่าจับตาอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวผมคงจะเข้าซื้อนะครับ อีกสักแป๊บหนึ่งรอดูกราฟสักแป๊บ แล้วก็รอดูรอเงิน <laughs> สักแป๊บหนึ่งผมจะรอสักแค่นี้ดีไหมนะ จะลงมาถึงไหมนะ เพราะอีกอีกกี่วันนะเกมจะออก เดี๋ยวก็ต้องกลับไปดูคลิปที่พี่เพลียรัตทำไว้นะครับ ผมก็ต้องคือพอหลายวันเราลืมนะครับ ปัญหาก็ต้องไปดูย้อนดูอีกทีหนึ่งนะ ก็อาจจะต้องปักหมุดจำไว้หน่อยนะครับ พวกเรา เพราะเราลงเน้นจะลงทุนใช่ไหมดังนั้น อยากให้ชัวร์ๆต้องจำให้ได้แล้วก็บันทึกให้ดีนะครับ โอเคทุกคน คลิปนี้แค่นี้แหละมาสอนการซื้อเหรียญจะได้ไม่พลาดนะ แต่อันนี้น่าจะไม่พลาด น่าจะไม่มีใครพลาดหรอกนะเพราะมันมีโลโก้อยู่เลยนะ โอเค แค่นี้แหละสวัสดีครับ บ๊ายบาย